เจ้าของเรื่องในวันนี้เขาชื่อว่าคุณทอยครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณทอยเขาเล่าให้ผมฟังเนี่ยมันต้องย้อนกลับไปเมื่อต้นปีที่แล้ว เรียกได้ว่าเรื่องมันเกิดขึ้นไม่นานมากนะ ประมาณปีเดียวเท่านั้น ปีเศษๆเอง คุณทอยเขาบอกผมว่าช่วงนั้นเขาเรียนอยู่มหาลัยชั้นปีที่สี่ ใกล้จะจบเต็มทีแล้วครับ แล้วในตอนนั้นเนี่ยเขาก็อาศัยอยู่ในหอพักแห่งหนึ่ง เป็นหอพักใกล้มหาลัยที่เขาเรียนอยู่ หอพักที่ว่านี้ครับ มันเป็นหอพักใหม่นะ เป็นหอพักใหม่ที่ไม่ได้มีประวัติอะไรน่ากลัวมาก่อนเลย ออกจะอยู่สบายแล้วก็ปลอดภัยดีด้วยซ้ำ ซึ่งหอพักแห่งนี้ครับ มันจะเป็นหอพักที่รวมชายหญิงไม่ได้แบ่งเพศกัน อีกทั้งยังเป็นหอเอกชนที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย คือมันไม่ได้มีเวลาปิดประตูเหมือนหอพักอื่นๆในละแวกมหาลัยครับ ซึ่งด้วยความที่หอพักมันไม่ได้มีกฎอะไรมากมายอะเนาะ มันก็เลยทำให้คุณทอยเลือกหอพักแห่งนี้เป็นตัวเลือกแรกตั้งแต่เมื่อ ห้า ปีก่อน ตัวเขาอาศัยอยู่ที่หอพักแห่งนี้มานานมากแล้วครับ ซึ่งก่อนหน้าที่มันจะเกิดเรื่องขึ้น ระยะเวลาก่อนหน้ามันดูราบรื่นดีเลย ไม่มีปัญหาอะไรเลย แล้วห้องที่คุณทอยพักอยู่มันก็โชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือห้องด้านข้างที่เขาอยู่เนี่ยติดกันห้องขวามือนะครับ ตัวเขาเองมักจะเห็นมีคนแวะเวียนเข้ามาเช่าอยู่ แต่ไม่นานนักก็จะย้ายออกไป คุณทอยเขาก็เลยไม่ได้เดือดร้อน ไม่ได้ปวดหัวอะไรกับเสียงรบกวนจากเพื่อนข้างห้อง จนกระทั่งวันหนึ่ง ในขณะที่ตัวเขาเองกำลังอ่านหนังสืออยู่ในห้องเพื่อเตรียมตัวสอบ คุณทอยก็ได้ยินเป็นเสียงเคาะสองทีดังมาจากฝั่งกำแพงขวามือของตัวเขา ซึ่งมันเป็นโซนที่ติดกับเตียงนอนของคุณทอยพอดีเลย ทันทีที่ได้ยินครับ เขาก็เงยหน้าขึ้นจากชั้นหนังสือที่อยู่ตรงหน้า แล้วก็ชำเลืองมองไปดูทางกำแพงห้องฝั่งที่เขาได้ยินเสียง ตัวเขาเงียบไปพักหนึ่งเพื่อที่จะรอฟังเสียงเคาะอีกครั้ง เพราะสงสัยนะ สงสัยในใจว่าไอ้ห้องฝั่งขวาเนี่ยมันมีคนเข้ามาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ โดยที่หลังจากนั้นไม่นานเพียงไม่กี่อึดใจ คุณทอยก็ได้ยินเป็นเสียงเคาะกำแพงดังขึ้นมาอีก เสียงที่ได้ยินเนี่ยมันดังอยู่สองที แล้วไอ้เสียงนั้นมันก็ดูเหมือนจะเป็นการเคาะที่ตั้งใจ มันไม่เหมือนเสียงที่เกิดจากการเผลอเอาสิ่งของมากระแทกผนังห้อง พอได้ยินแบบนั้นครับ ตัวเขาก็ตัดสินใจลุกขึ้นจากโต๊ะที่นั่งอยู่ แล้วก็ไปเปิดประตูห้องตัวเองออก จากนั้นก็ส่องสายตามองไปที่หน้าห้อง ปรากฏว่าทันทีที่ประตูมันถูกแง้มออก คุณทอยก็เห็นหน้าห้องข้างๆ มันมีชายหญิงวัยรุ่นคู่หนึ่ง เหมือนกับว่ากำลังขนของหรือไม่ก็กำลังทำอะไรสักอย่างที่หน้าห้อง ซึ่งจากที่ดูนะครับ ก็น่าจะพยายามเข้าออกหรือไม่ก็ขนของหรือไม่ก็ทำอะไรสักอย่างนั่นแหละ เหมือนกับคนเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ ซึ่งคุณทอยเองที่เห็นแบบนั้นครับตัวเขาเองก็เริ่มหงุดหงิดใจเล็กน้อยปนกับความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นด้วยแหละแต่ก็ไม่ได้ทักทายอะไรออกไป พอรู้ว่าที่หน้าห้องมีคนตัวเขาก็เลยกลับเข้ามาในห้องตัวเองแล้วก็นั่งลงบนโต๊ะอ่านหนังสือก่อนที่เสียงเคาะนั้นมันจะดังขึ้นมาอีก คุณทอยเขาพยายามฟังให้ชัดนะครับว่าเสียงที่ได้ยินสรุปแล้วมันเป็นเสียงของกระแทกหรือว่าเป็นเสียงคนเคาะกำแพงกันแน่ ซึ่งจนท้ายที่สุดเขาก็ตัดสินใจได้ว่าสรุปแล้วมันไม่น่าใช่เสียงคนกระแทกของใส่กำแพงหรอมั้งเพราะว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงที่เสียงมันจะดังขึ้นมาในจุดเดิมๆมันคงไม่มีใครที่ไหนในโลกเผลอทำอะไรกระแทกลงจุดเดิมหรอก และเพราะแบบนั้นครับจากที่กำลังอ่านหนังสืออยู่คราวนี้มันก็ไม่มีสมาธินะสิบวกกับการที่คุณทอยเองเขาเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นนะเนาะเห็นข้างห้องมีคนมาอยู่ใหม่เขาก็อยากจะรู้ว่าเป็นนักศึกษามอเดียวกับเขาหรือเปล่าหรือว่าเป็นนักศึกษาชั้นปีไหน ซึ่งไอ้ที่น่าแปลกก็คือไอ้ช่วงเวลาที่มันเกิดเรื่องตอนที่คนสองคนนั้นย้ายเข้ามาในหอเนี่ยมันเป็นช่วงปีสี่แล้วครับคุณผู้ฟังปีสี่ที่ใกล้จะจบเทอมแล้วด้วย มันหายากนะนักศึกษาที่จะย้ายมาอยู่ตอนใกล้จบเทอมเนี่ยเพราะว่าปกติแล้วเด็กใหม่จะเข้าหอก็ตอนช่วงปิดเทอมกันหรือไม่ก็ตอนก่อนเปิดภาคเรียนอะไรทำนองนั้น ไม่นานนักในขณะที่คุณทอยกำลังเงียบแล้วก็พยายามเงี่ยหูฟังตัวเขาเองก็ได้ยินเสียงคนพูดซุบซิบกัน เสียงคนพูดซุบซิบเนี่ยมันเป็นเสียงพูดระหว่างชายหญิงคู่หนึ่ง ซึ่งก็แน่นอนครับเขาก็เหมาเอาว่าน่าจะเป็นไอ้คู่เมื่อกี้นี้แหละ แต่ด้วยความที่ผนังห้องของคุณทอยมันก็ค่อนข้างจะมีชั้นพอสมควร ไอ้เสียงที่ได้ยินมันก็เลยกลายเป็นเพียงแค่เสียงซุบซิบทั่วไป คือจับใจความไม่ได้ไม่รู้ว่าคนที่เข้ามาอยู่ใหม่เขาคุยอะไรกัน และด้วยความที่ช่วงเวลานั้นมันก็ยังไม่ได้ดึกมากนะครับ ประจวบเหมาะกับว่าคุณทอยเขาเริ่มหิวข้าวแล้ว เขาจึงตัดสินใจออกจากห้องไปแล้วก็ไปหาเพื่อนแทนตั้งใจจะไปชวนเพื่อนกินข้าวนั่นแหละ ซึ่งหลังจากที่คุณทอยเขาไปกินข้าวกับเพื่อนเรียบร้อยแล้วพอกลับมาถึงหอพักเวลาตอนนั้นมันก็สี่ทุ่มได้ ในตอนที่คุณทอยเขาเดินมาถึงห้องตัวเองครับตัวเขาก็เห็นว่าทุกห้องบนชั้นมันปิดประตูเงียบสนิทหมดแล้ว รวมถึงห้องข้างๆที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ด้วย ตัวเขาก็เลยเดินกลับไปที่ห้องตัวเองด้วยความรู้สึกที่มันดีมากๆ แต่ว่าการเข้าห้องของคุณทอยในครั้งนี้เนี่ยเขาปิดประตูนะครับแต่ก็ไม่ได้ปิดสนิทเหมือนกับว่าแง้มไว้หน่อยนึงรับลมอะไรทำนองนั้นไม่ได้ปิดประตูสนิทเหมือนทุกที หลังจากที่เขาวางข้าวของเรียบร้อยเขาก็ล้มตัวลงนอนบนเตียงแล้วก็ไถโทรศัพท์ไปมา แล้วในระหว่างนั้นเองคุณทอยเขาก็เริ่มได้ยินว่ามันมีเสียงของคนซุบซิบกันอีกแล้ว คล้ายกับเสียงเดิมก่อนหน้านี้ที่มันเป็นเสียงซุบซิบแล้วฟังไม่รู้เรื่องนั่นแหละ แล้วมันก็น่าแปลกนะครับเพราะว่าเสียงซุบซิบนี้เนี่ยมันดังมาจากห้องข้างๆและตัวเสียงมันก็ดังผ่านผนังมา ไม่ได้ดังผ่านหน้าประตูที่คุณทอยเปิดประตูเอาไว้ ด้วยความที่ในห้องมันก็เงียบมากพอห้องมันเงียบมากเสียงซุบซิบจากห้องข้างๆมันก็ดังเพิ่มขึ้น คราวนี้คุณทอยเขาจึงตัดสินใจเดินไปที่ฝั่งขวาของห้องพยายามอยากจะได้ยินครับว่าเขาคุยอะไรกัน ทำไมถึงต้องมาคุยกันยืดยาวขนาดนี้ คุณทอยเขาตัดสินใจเดินตรงไปที่กำแพงแล้วก็เอาหูแนบกำแพงแล้วก็ไล่ฟังไปเรื่อยๆว่าไอ้คนข้างห้องเนี่ยมันซุบซิบอะไรกันนักหนา ด้วยความที่กำแพงมันก็มีชั้นกำแพงที่มันค่อนข้างหนานะฮะมันเป็นปูนเป็นคอนกรีต คุณทอยเองเขาก็เลยฟังไม่ค่อยถนัดอยู่ดี ก่อนที่ตัวเขาจะเลื่อนหูตัวเองเนี่ยแหละแนบตามกำแพงไปคือพยายามฟังเรื่อยๆ จนกระทั่งเสียงมันเริ่มได้ยินชัดขึ้นชัดขึ้น และต้นตอของเสียงที่คุณทอยได้ยินเนี่ยเขาก็เพิ่งมารู้ตอนนั้นนั่นแหละว่ามันดังมาจากปลั๊กไฟ เหมือนกับว่าปลั๊กไฟที่ทางหอพักเขาทำไว้นะครับมันเป็นปลั๊กไฟเชื่อมระหว่างสองห้องเหมือนกับเจาะกำแพงทะลุแล้วก็เดินสายไฟเส้นเดียวแต่ว่ามีเต้าปลั๊กไฟที่หันตูดเข้าหากัน และเพราะแบบนี้ครับเสียงของห้องข้างๆมันก็เลยเล็ดร่อนมาจากทางปลั๊กไฟเนี่ยแหละ และถึงเขาจะรู้ว่าเสียงมันดังมาจากปลั๊กไฟคุณทอยเองที่พยายามฟังเท่าไหร่ก็ฟังไม่ได้ศัพท์เลยคือได้ยินเป็นเพียงแค่เสียงคนคุยกันเท่านั้นครับแล้วก็คุยกันอย่างสนุกสนานด้วย โดยที่หลังจากนั้นไอ้ความอยากรู้ของเขาเนี่ยแหละมันสั่งให้จิตใต้สำนึกในใจของเขามองเข้าไปในปลั๊กไฟ เขาลดระดับใบหน้าลงมานะครับแล้วก็มองเข้าไปในรูปลั๊กไฟ คืออยากจะรู้ว่าในนั้นมันมีอะไรหรือเปล่าหรือว่ามันโล่งกลวงอะไรหรือเปล่าทำไมเสียงมันถึงเล็ดรอดเข้ามาในห้องของเขา แต่จนท้ายที่สุดพอส่งสายตามองเข้าไปเนี่ยในปลั๊กไฟมันก็ไม่มีอะไรหรอกครับคุณผู้ฟัง มืดสนิทดำปิดปีมีแต่ทองเหลืองทองแดงที่อยู่ในปลั๊กนั่นแหละ เพียงแต่ว่าหลังจากนั้นไม่กี่วินาที จู่ๆไฟในห้องคุณทอยมันก็กระพริบ ก่อนที่มันจะมีเสียงกรี๊ดของผู้หญิงคนหนึ่งดังทะลุออกมาจากรูปลั๊กไฟตรงหน้าคุณทอยนั่นแหละ ทันทีที่เขาได้ยินแบบนั้นครับเขาก็รีบวิ่งไปที่หน้าประตูห้องทันที คือนอกจากเสียงกรี๊ดที่ได้ยินแล้วตัวเขายังได้ยินเหมือนกับว่ามันเป็นเสียงของคนตะโกนโวยวายอะไรสักอย่างดังมาจากหน้าห้องของห้องข้างๆแล้วก็ตามมาด้วยเสียงเปิดประตูด้วยความรวดเร็ว พอได้ยินแบบนั้นเขาก็พุ่งตัวสวนออกไปเลย พุ่งตรงไปที่หน้าประตูห้องของเขาทันที ก่อนที่คุณทอยเขาจะเห็นว่าที่ทางลงบันไดเนี่ยมันมีหลังของคนไวๆคนหนึ่งที่น่าจะเป็นหลังของผู้ชายเพราะว่าจากที่ดูแล้วคนคนนั้นเขาผมสั้น ชายคนนั้นเนี่ยเขารีบพุ่งตัวออกจากห้องแล้วก็เดินหายลงไปที่บันได โดยที่หลังจากนั้นในขณะที่คุณทอยกำลังยืนงงอยู่ที่หน้าประตูตัวเองนั่นแหละ ตัวเขาเองดันได้ยินเสียงของใครก็ไม่รู้ดังมาจากด้านหลัง คุณทอยได้ยินชัดว่าเสียงเสียงนั้นมันถามขึ้นมา มึงอยากรู้อะไร เท่านั้นแหละครับ ทันทีที่คุณทอยได้ยินเสียงนั้นเขาก็หันหน้าควับกลับไปในห้องตัวเอง แต่มันปรากฏว่าในห้องของเขาตอนนี้มันมีแต่ความมืดสนิท ไม่มีที่มาของเสียงอย่างแน่นอน ซึ่งพอเห็นแบบนั้น คุณทอยเองเขาก็มั่นใจ ว่าเสียงคำถามเมื่อกี้ที่เขาได้ยินเนี่ย มันน่าจะดังมาจากรูปลั๊กไฟหรือเปล่า ปลั๊กไฟที่มันเป็นปลั๊กเชื่อมระหว่างห้องเขากับห้องข้างๆนั่นแหละ ซึ่งหลังจากนั้นเพียงแค่เสี้ยววินาที ไอ้เสียงนั้นมันก็ดังขึ้นมาอีก แต่คราวนี้เนี่ยมันดังมาจากทางหน้าห้องคุณทอย เสียงนั้นมันดังขึ้นมาด้วยคำถามเดิม ว่ามึงอยากรู้อะไร ซึ่งทันทีที่คุณทอยได้ยินคำถามนี้เป็นครั้งที่สองครับ เขาก็หันหน้าควับไปที่หน้าประตู ปรากฏว่าสิ่งที่รอเขาอยู่ตรงบันไดนั่นก็คือ ผู้ชายคนเดียวกันกับผู้ชายคนเมื่อกี้ที่วิ่งลงบันไดไปด้วยความรวดเร็ว คุณทอยเขาจำได้ว่าชายคนนี้เขาใส่ชุดสีดำกางเกงขาสั้นสีกากี เพียงแต่ว่าลักษณะที่เขาปรากฏตัวอยู่ที่บันไดเนี่ย มันไม่เหมือนกับมนุษย์ทั่วไป ชายตรงหน้าที่คุณทอยเห็นตอนนี้คือชายร่างท้วมคนหนึ่ง ที่ร่างกายของเขามันดูเศร้าหมอง ใบหน้าของเขามันดูคล้ำมากๆ คล้ำจนดำจนม่วงไปหมด ยิ่งไปกว่านั้นก็คือตามเนื้อตัวของเขาเนี่ยมันมีแต่รอยช้ำ โดยเฉพาะช่วงแขน ช่วงแขนของชายคนนี้มันมีรอยจุดๆ เหมือนกับเป็นรอยห่อเลือด หรือไม่ก็เป็นรอยเข็มฉีดยาอะไรสักอย่าง โดยที่หลังจากนั้นไม่นาน ทันทีที่คุณทอยเห็นใบหน้าของชายตรงหน้าที่บันได จู่ๆ ดวงตาของชายคนนั้นก็ค่อยๆแดงขึ้น แดงขึ้น ริมฝีปากของเขาเริ่มม่วง แล้วก็เริ่มเขียว ซึ่งในขณะที่คุณทอยกำลังยืนงงอยู่กับภาพตรงหน้านั่นแหละ คุณทอยเขาดันได้ยินเสียงของยายตัวเองที่เสียชีวิตไปเมื่อสามปีก่อน เขาได้ยินชัดว่าเป็นน้ำเสียงยายที่ดังมาจากด้านในห้อง คุณทอยได้ยินยายเรียก ว่ากลับเข้ามาในห้องเดี๋ยวนี้ ซึ่งโดยทันทีที่คุณทอยได้ยินเสียงยายตัวเองแบบนั้นครับ ประตูหน้าห้องคุณทอยมันก็ปิดเองเฉยเลย ก่อนที่ไฟกลางห้องของเขาที่มันกำลังกระพริบอยู่เมื่อกี้ มันจะติดสว่างขึ้นมาอีกครั้ง แล้วไอ้จังหวะนั้นนั่นแหละ มันทำให้คุณทอยรู้ตัว แล้วก็หลุดออกมาจากภาพของชายตรงหน้าได้อย่างทันท่วงที เขารีบกลับเข้ามาในห้อง แล้วก็ล็อกประตูห้อง ก่อนที่จะรีบไปคว้าสร้อยพระที่หัวเตียงมาคล้องคอ และไม่นานหลังจากนั้น ทุกอย่างรอบตัวของเขาเนี่ย มันก็เงียบสงบลง คุณทอยเขากลับมาเริ่มได้สติอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะตัดสินใจลุกขึ้นไปอาบน้ำ แล้วก็เตรียมตัวเข้านอน คือเขาไม่รู้นะครับว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่ เพราะว่าสิ่งเดียวที่เขาสามารถทำได้ตอนนั้นก็คือ ทำใจดีๆเข้าไว้ ซึ่งหลังจากนั้นพอคุณทอยเขาอาบน้ำเสร็จมันก็เหมือนกับว่าเรื่องราวในวันนั้นมันก็น่าจะจบลงแล้วอะครับไม่เกิดอะไรขึ้นแล้ว เพียงแต่จังหวะที่เขาปิดไฟห้องปุ๊บไอเสียงซุบซิบจากข้างห้องมันก็ดังผ่านรูปลั๊กมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในตอนแรกเขาก็คิดว่าไม่สนใจแล้วล่ะเดี๋ยวข่มตานอนเลยแล้วกันไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้สิ่งที่เจอก่อนหน้านี้มันคืออะไรเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่อยู่หอพักแห่งนี้มาตั้งหลายปีก็ไม่เคยเจออะไรเลย จนกระทั่งไอ้ชายหญิงคู่นี้ย้ายเข้ามาอยู่เนี่ยแหละมาเปิดประตูห้องปุ๊บเขามีเรื่องทันที ซึ่งหลังจากที่เขาทำใจว่าเขาจะไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านแล้วนะครับเขาก็นอนไปทั้งอย่างนั้นนั่นแหละ แต่ด้วยความที่พอห้องเขาเงียบไอ้เสียงจากข้างห้องมันก็ดังชัดเลยทีนี้ คุณทอยเขานอนพลิกตัวไปมาอยู่หลายครั้งโดยที่ไอ้เสียงซุบซิบนั้นมันก็ดังไม่หยุด ซึ่งคราวนี้เนี่ยมันไม่ได้ด้วยความอยากรู้อยากเห็นแล้วครับแต่คราวนี้มันด้วยความโมโห คุณทอยก็ตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียงแล้วก็เดินตรงไปยังตู้หนังสือที่อยู่ปลายเตียง ก่อนจะลากตู้หนังสือที่ว่านี้แบบสุดแรงเกิดเลยเพื่อที่จะเอาตู้หนังสือนี้ไปบังตรงปลั๊กไฟที่มันมีเสียงคนซุบซิบกันเล็ดลอดออกมา คุณทอยเขาบอกว่าตอนนั้นต้องยอมรับเลยว่ามันทั้งน่าโมโหทั้งกลัวทั้งหงุดหงิดความรู้สึกหลายอย่างมันตีกันมั่วไปหมด ซึ่งตัวเขาเองก็ใช้เวลาไม่กี่นาทีนะครับก็สามารถจัดแจงห้องใหม่แล้วก็ลากตู้มาปิดรูปลั๊กเจ้าปัญหานั้นได้สำเร็จ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ล้มตัวนอนหลับไปในทันทีด้วยความเหนื่อยล้า ก่อนที่คุณทอยจะมาสะดุ้งตื่นอีกทีนึงเพราะว่าตัวเขามาได้ยินเสียงกุกกักกุกกักดังมาจากบริเวณตู้หนังสือที่เขาย้ายไปปิดปลั๊กนั่นแหละ เสียงที่ว่านี้เนี่ยมันดังเหมือนกับว่ามันมีแมลงหรือไม่ก็ตัวอะไรสักอย่างเคาะอยู่ที่ตู้ ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นครับเขาก็ไม่รอช้าเขารีบผลักตู้ออกมาแล้วก็พยายามมองหาสาเหตุทันที ซึ่งมันก็ปรากฏว่าทันทีที่คุณทอยเลื่อนตู้ออกมาเนี่ย ไอเสียงซุบซิบของคนที่ดังเล็ดลอดมาจากปลั๊ก มันก็ดังขึ้นมาอีก และคราวนี้มันก็ดังอย่างชัดเจนสุดๆก่อนที่คุณทอยเขาจะได้ยินเสียงคนคนหนึ่งพูดขึ้นมา มึงอยากรู้อะไร ไอเสียงที่ได้ยินนี้เนี่ยมันดังมาจากรูปลั๊กจนคุณทอยเองมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่ามันน่าจะคือเสียงของผู้ชายคนนั้นอย่างแน่นอน ผู้ชายตรงหน้าบันไดคนที่เขาเห็นก่อนหน้านี้ที่เป็นร่างของคนกำลังบวมอืด เท่านั้นแหละครับเขาพยายามรวบรวมสติพยายามกลับไปนอนที่เตียงแล้วก็ทบทวนเรื่องราวทุกอย่างว่ามันเกิดขึ้นอะไรกับห้องเขากันแน่ ก่อนที่ไม่นานนักเสียงทุบประตูที่หน้าห้องมันจะดังขึ้นแล้วก็ดังมาพร้อมกับเสียงที่คุณทอยคุ้นเคย คุณทอยได้ยินว่ามันเป็นเสียงของคุณหมอกเพื่อนตัวเองที่เคาะประตูหน้าห้อง แล้วก็ร้องตะโกนเรียกบอกให้คุณทอยมาเปิดประตู เขาไม่รอช้าครับพอได้ยินเสียงเพื่อนแบบนั้นด้วยความที่ตัวเขาเองก็กำลังกลัวอยู่กับเรื่องหลอนที่กำลังเจอ คุณทอยเขาจึงรีบกุลีกุจอกึ่งวิ่งกึ่งคลานด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับว่าขามันอ่อนแรงไปหมด รีบเปิดประตูห้องให้เพื่อน แต่ทันทีที่ประตูมันถูกแง้มออกเนี่ยภาพที่อยู่ตรงหน้ามันก็คือคุณหมอกเพื่อนคุณทอยที่กำลังคุกเข่าลงไปนั่งกับพื้นคือขาอ่อนก่อนหน้าคุณทอยอีก คุณหมอกเขาบอกว่ามึงพยุงกูเข้าห้องมึงทีกูมีเรื่องจะเล่าให้มึงฟัง แล้วก็รีบปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยด้วย คุณหมอเขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อช่วงหัวค่ำเนี่ยเขาออกไปดื่มกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งมา ดื่มกันไปได้พักหนึ่งเขาก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเขาเริ่มจะเมาแล้วแล้วก็ไม่อยากกลับบ้านด้วย เพราะว่าถ้ากลับบ้านไปในสภาพเมาพ่อกับแม่เขาต้องไล่ฟาดแน่นอนเขาก็เลยตัดสินใจครับขี่รถมาหาคุณทอยที่หอพักตั้งใจจะมานอนหอคุณทอยเนี่ยแหละ ต้องบอกแบบนี้ก่อนคุณผู้ฟังคุณหมอกกับคุณทอยเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันมากนะครับสนิทกันตั้งแต่สมัยมัธยมปลายแล้ว แล้วหอพักของคุณทอยที่อยู่ณช่วงเวลานั้นที่มันเกิดเรื่องคุณหมอกเองเขาก็มีคีย์การ์ดด้วยสามารถเข้าหอพักคุณทอยได้ คุณหมอกเขาบอกว่าช่วงเวลานั้นมันตีหนึ่งกว่าเขาตั้งใจจะมานอนหอคุณทอยเขาก็เลยใช้คีย์การ์ดนั่นแหละสแกนเข้าหอพักมา จากนั้นก็เดินขึ้นบันไดมาเรื่อยๆ โดยในระหว่างที่เขากำลังเดินขึ้นบันไดมาเขาก็เห็นผู้ชายร่างท้วมๆคนหนึ่งกำลังยืนหันหน้าออกไปทางประตูหนีไฟ ตอนที่เดินผ่านตัวเขาเองก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะครับคิดว่าคนน่าจะมาสูบบุหรี่หรือเปล่า แต่ทันทีที่คุณหมอกเดินผ่านผู้ชายคนนั้นตัวเขากลับได้กลิ่นเหม็นสาบคละคลุ้งอย่างรุนแรงเหม็นแบบเหม็นฉุนเหม็นเน่าเหมือนศพตายเหมือนหมาตายเลย พอได้กลิ่นแบบนั้นครับเขาก็หันขวาเหลียวมองไปทางชายคนนั้น และทันทีที่เขาเหลียวมองไปนั่นแหละปรากฏว่าชายคนนั้นเขารู้ตัวแล้วก็หันหน้ามองควับมาหาคุณหมอก ชายคนนั้นเขาเผยให้เห็นใบหน้าที่มันมืดมนใบหน้าที่มันม่วงช้ำม่วงคล้ำแล้วก็หมองสุดๆเหมือนกับศพไม่มีผิด เท่านั้นแหละครับทันทีที่คุณหมอกเห็นภาพนั้นเขาก็ตกใจ รีบซอยเท้าขึ้นบันไดมาทันที แล้วไอ้ตอนที่เขารีบวิ่งขึ้นมาถึงชั้นของห้องพักของคุณทอยนะครับ เขาก็เห็นว่าที่หน้าประตูห้องคุณทอยถูกเปิดเอาไว้อยู่ เขาก็เลยพุ่งตัวพรวดเข้าไปในห้องห้องนั้น โดยที่เขาก็ไม่ทันได้รู้เลยว่าไอ้ประตูห้องที่มันเปิดอยู่ที่เขาคิดว่าเป็นห้องของคุณทอยน่ะ ความจริงแล้วมันคือห้องข้างๆห้องคุณทอย ซึ่งทันทีที่คุณหมอเข้าไปในห้องห้องนั้นนะครับประตูห้องมันก็ปิดตัวเองดังปังก่อนที่ไฟกลางห้องที่มันมืดสนิทมันจะกระพริบแล้วก็ติดขึ้นมาในที่สุด ซึ่งทันทีที่ไฟกลางห้องมันติดนั่นแหละ คุณหมอก็เห็นว่าที่กลางห้องของห้องข้างๆห้องคุณทอย มันมีผู้ชายคนเดิมกำลังยืนอยู่ ชายคนที่ยืนอยู่ที่บันไดหนีไฟคนเมื่อกี้นี้เนี่ยแหละ และยิ่งไปกว่านั้นก็คือ นอกจากชายคนนั้นที่กำลังยืนอยู่กลางห้อง คุณหมอกเขายังเห็นว่าที่มุมห้องของห้องห้องนั้น มันมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งก้มหน้าก้มตาแล้วก็ร้องไห้อยู่ ซึ่งผู้หญิงคนนั้นที่คุณหมอกเห็นเนี่ย ดูจากลักษณะแล้วก็ไม่น่าใช่คนอย่างแน่นอน เพราะว่าจุดที่เธอกำลังนั่งหลบอยู่ที่มุมห้อง มันนองไปด้วยโลหิต เท่านั้นแหละครับ เขาร้องตะโกนด้วยความตกใจ ก่อนจะรีบเปิดประตูแล้วก็พุ่งพรวดออกมาจากห้องห้องนั้น แล้วก็เงยหน้าขึ้นไปมอง ถึงได้รู้ตอนนั้นนั่นแหละ ว่าห้องที่เขาเข้าไปมันไม่ใช่ห้องของคุณทอยห้องเขา มันจึงเป็นที่มาไงครับ ที่คุณหมอกเขาเคาะประตูห้องคุณทอยเสียงดัง แล้วก็ร้องตะโกนบอกให้คุณทอยเปิดประตูให้เขาเร็วๆ ซึ่งทันทีที่คุณทอยฟังเรื่องที่เพื่อนเขาเล่ามาถึงจุดนี้ ตัวเขาเองก็ขนลุกขนชันไปหมด คือพูดไม่ออกเลยครับคุณผู้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหอพักของเขา ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาก็ไม่เคยเจอเรื่องอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ท้ายที่สุดแล้วในคืนวันนั้นทั้งคู่ก็นอนไม่หลับเลยนะครับ นั่งเล่น อาร์ โอ วี ด้วยกันนั่นแหละ ก่อนที่ในเช้าวันรุ่งขึ้น คุณทอยเองจะไปเจอป้านิติที่กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ที่หน้าหอพัก ตรงข้างลานจอดมอเตอร์ไซค์ และด้วยความอยากรู้ของคุณทอยเนี่ยแหละ คุณทอยก็เลยไปถามป้าแกไปว่าห้องข้างๆผม ผมห้องนี้ห้องนี้ มีคนมาอยู่ใหม่เหรอครับ แล้วคนคนนั้นเขาเป็นใคร ทำไมย้ายเข้ามาอยู่ตอนใกล้จะปิดเทอมแบบนี้ ซึ่งทันทีที่ป้านิติเขาได้ยินสิ่งที่คุณทอยถามนะครับ ป้าแกก็ทำหน้างงเลย เพราะว่าป้าแกบอกว่าไม่มีนะลูก ห้องข้างห้องหนูเนี่ยมันไม่ได้เปิดให้ใครเช่ามานานหลายปีมากๆแล้ว โดยจากคำพูดนี้ของป้านิติเนี่ยแหละครับ คุณทอยกับคุณหมอก็มองหน้ากันเลิกลักใหญ่ คุณทอยเขาแย้งกลับไปนะครับ ว่าเป็นไปไม่ได้ คือผมก็อยู่ที่นี่มานานแล้วนะครับป้า และผมก็เคยเห็นคนมาอยู่ที่นี่หลายครั้งแล้ว ไม่ถึงมาอยู่ห้องข้างๆผมเนี่ย แต่ก็อยู่ได้ไม่นานก็จากกันไปหมด ซึ่งคุณทอยเองเขาก็ยืนยันแบบนั้น แต่ป้าเองป้าก็ยืนยันกลับมาเหมือนกัน ว่าเป็นไปไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าป้าเนี่ยแหละเป็นคนเก็บค่าเช่าแล้วก็ทำบัญชีให้เฮียเจ้าของหอพักทุกเดือน ไอ้ห้องข้างๆมันจะมีคนมาอยู่ได้ยังไง เพราะว่าห้องห้องนั้นมันคือห้องของลูกชายเฮียเจ้าของหอพัก แล้วลูกชายเฮียแกก็ตายไปได้หลายปีมากๆแล้ว เรียนมหาลัยเดียวกับคุณทอยเนี่ยแหละ แต่ว่าเขาเสียไปเพราะว่าเทคยาเกินขนาด คือใช้สารเสพติดเกินขนาดนั่นแหละครับ แล้วก็หัวใจวายกับแฟนเขาอยู่ในห้องห้องนั้นนั่นแหละ เสียชีวิตทั้งคู่อยู่ในห้องห้องนั้น แล้วก็เสียมาหลายปีแล้ว และหลังจากที่เสีย เฮียเจ้าของหอพักก็เลยให้ปิดตายห้องนั้นเอาไว้ แล้วก็เก็บข้าวของของลูกชายเขาเอาไว้ในนั้น ไม่ให้ใครเข้าพักอีกตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ซึ่งจากความจริงที่คุณทอยกับคุณหมอกรู้แบบนี้ ด้วยความที่ช่วงเวลาตอนนั้นมันก็ใกล้จะปิดเทอมเต็มทีแล้วครับ มันอยู่ในช่วงที่คุณทอยทำวิทยานิพนธ์แล้ว คุณทอยก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นผมไม่ถามแล้วก็ได้ แต่ป้ามาย้ายออกให้ผมก่อน เดี๋ยวผมทำเรื่องย้ายออกเลย เพราะว่าผมกำลังจะเรียนจบ แล้วหลังจากนี้ผมก็จะไปอยู่บ้านแล้ว ซึ่งจากเรื่องราวนี้ทั้งหมดของคุณทอยครับคุณผู้ฟัง คุณทอยเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆเลยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เขาอยู่หอพักแห่งนี้มาเนี่ย เขาไม่เคยเจออะไรเลยจริงๆ มาเจอเอาช่วงที่ใกล้จะเรียนจบ และเพราะรู้แบบนี้นั่นแหละว่าข้างห้องเคยมีคนเสียชีวิต แล้วก็เฮี้ยนมากๆด้วย แถมตัวเขาเองก็ไม่ได้คิดไปเอง เพราะว่ามีคุณหมอกเพื่อนรักเป็นพยานยืนยันที่เห็นด้วยกัน คุณทอยก็เลยลงความเห็นว่าถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเขาย้ายออกเลยดีกว่า ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องจ่ายเงินค่าเช่าอีกเดือนนึง แล้วก็ได้เงินมัดจำคืนอีกต่างหาก และหลังจากที่คุณทอยเขาย้ายออกนี้เนี่ยแหละครับ มันก็เลยเป็นอันว่าเรื่องราวทั้งหมดของหอพักแห่งนี้มันก็จบลง เพราะว่าตัวเขาเองก็ย้ายไปอยู่บ้าน แล้วก็นานๆทีจะมามหาลัยที มาเฉพาะตอนที่เอาวิทยานิพนธ์มาให้อาจารย์ตรวจ แล้วก็แก้งานเท่านั้นเอง แทบจะไม่มีความจำเป็นจะต้องอยู่หอพักแล้ว เพราะว่าหนังสือที่อ่านสอบก็อ่านซ่อมเท่านั้นครับ ไม่ได้มีอะไรสำคัญ โดยที่คุณทอยเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าหลังจากนั้นใครจะมาอยู่ห้องเขา ห้องพักที่มีเสียงผีเล็ดลอดออกมาจากรูปลั๊กไฟ หรือไม่แน่นะ คนคนนั้นเขาอาจจะไม่ได้ยินอะไรเลยก็ได้ เหมือนกับตอนที่คุณทอยมาอยู่หอพักแห่งนี้ใหม่ๆไงล่ะ เขาถึงบอกกันไงว่าเวลาได้ยินอะไรแปลกๆตอนกลางคืนเนี่ย อย่าร้องทักแล้วก็อย่ารู้อะไรให้มากนัก ถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจว่าสาเหตุที่เราได้ยินมันคืออะไรกันแน่ แต่จริงๆแล้วไอ้คำนี้มันก็ใช้ไม่ได้เสมอไปอะเนาะคุณผู้ฟัง บ้านเราหอพักเรายิ่งเป็นสถานที่ในพื้นที่เราเนี่ย ถ้ามันมีเสียงแปลกๆหรือว่ามันเกิดอะไรผิดปกติจะไม่ให้เราดูเลยหรือว่าตรวจสอบอะไรเลยเป็นไปไม่ได้หรอกครับ แต่ก็นะ เรื่องราวนี้ของคุณทอยเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นในพื้นที่คุณทอยนะ มันเกิดขึ้นจากห้องข้างๆ แต่คุณทอยเนี่ยแหละเปิดประเด็น อยากจะรู้อยากจะทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ที่เขาเห็น โดยที่เขาเองก็ไม่รู้เลยว่าไอ้เพื่อนใหม่ที่เขาเห็นเนี่ยไม่ใช่คน แล้วก็แปลกเหมือนกันนะครับที่ก่อนหน้านี้ตลอดหลายปีที่คุณทอยอยู่ที่หอพักแห่งนี้มา เขาไม่เคยเจออะไรเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาคิดดูดีๆแล้วไอ้ก่อนหน้าไม่เจอก็ไม่แปลกหรอกครับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังเคยได้ยินคำนี้ไหมคำว่าวันดีคืนดี นั่นแหละไอ้วันที่คุณทอยเจอเนี่ยน่าจะเป็นคำว่าวันดีคืนดีอย่างที่โบราณเขาบอกนั่นแหละ และคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ที่คุณทอยเจอ ตัวคุณเองคิดว่าเพราะอะไรกัน ทำไมก่อนหน้านี้คุณทอยถึงไม่เคยเจอ คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ ร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ